มาคุยกันได้เลย
ได้ค่ะได้โอ๊ยจะมาจับกันทำเพื่อ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ ดูใต้นี้ก่อนนะว่าเขาคันหรือเปล่านะเพราะว่าเขาดูเดี๋ยวดูขอดูก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะสักครู่นะคะ ตายแหละ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล
อีดง
แน่
ดง
อีตุ๊ด
มึงว่าใครตุ๊ด
มันนี่แหละไอ้เสื้อส้ม
มึงก็ไปมึงคุยกับใคร
คุยกับน้อง
คุยกับน้อง
ใช่คุยกับน้องอยู่
น้องชื่ออะไร
ชื่อว่าน้อง ชื่อว่าน้องขนปุย ขนปุย
มีน้องด้วยน้องขนปุย
ใช่
ถ่ายรูป
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับอ่ะ
อันนี้กินเฉาก๊วยแก้บ้ามึงเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเดี๋ยว
เฮ้ยดูนี่
ไปตอนเลิก
ไว้ตอนเลิกบ้างเนาะนะครับเกรงใจทุกชมนะครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไว้ถ่ายตอนเลิกทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกทีเดียว
เกรงใจ ใช่ครับ เอาไว้ตอนเลิกนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวตอนเลิกก็ต้องถ่ายอีก
คุณคะเดี๋ยวเราจะหันหน้าไปให้คุณชมเอาไหม
ได้เลยครับคุณหันหน้ามาเลยดีกว่า
ได้ ได้ค่ะ1 2 3 เท่ากับ
จะได้
1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 นับแค่ one ดึก
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว กูไม่อยู่หรอก
ไปใส่นางงู
กูไม่อยู่หรอกอีลกหมา อีหน้าบะบู
โอ้โหว่ากู
มึงมาได้ไงเนี่ยมึงไม่กลัวพระกลัวเจ้ามึงเลย
ทำไม
ดูสภาพมึงดิ
โอ้โหกูหรือ
ทำไม
ตายแล้วตายแล้วชีวิตมึงนะ
มึงเขียนคิ้วแล้วมึง
ไม่เรื่องของกูไหม
อีหน้าเกลียด
โอ้มึงน่ารักใจมากเลยไปไป
เงียบอ่ะอีไส้ติ่ง
ไปไป ไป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 
มีรถอยู่
ทุเรศและกางเกงมึงอะดำหมดแล้ว
ทำไมล่ะ
เล่นมาเป็นเดือนไม่เคยซักสักครั้งหนึ่ง
ขอทุกวันน่ะ
กูก็รู้มึงเอาไปซักมั่ง
กูจะเอาเวลาที่ไหนไปปั่นหรอ
โอ้มันใส่จนมันไอ้นี่เราเข็นไหม
อะไรอีกเข็นไหม
เข็นไหมคือ ใช่ถูก ใช่
แผ่วแล้วเสียงแผ่วแล้ว
เข็นไหมคือ เขายังไม่หลับ
ทีนี้สามัคคีกันจังเลยอ่ะเข็นไหมอ่ะเข็นไหม
ทำไมมึงอยากให้กูด่ามึงหรือ
ด่ามาเลยด่ามาเลยค่ะ
เอามึงอยากให้ด่า
มึงด่ามาเหอะกูอยากฟัง
มึงใส่หัว มึงใส่หัวอะไรของมึง ผู้เป็นอะไร
เขาทำมาให้เขาบอกรูปร่างกูเหมือนเทพสามฤดู ทำให้กู
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูคิดก่อนนะว่ากูจะด่าอะไรมึงดี เดี๋ยวคิดก่อนเพราะว่ากูต้องเดิน ไอ้
คานใหญ่ ขนาดอยู่นู้นนี่
อะไร
ยังมีเวลามาบอกมึงอีกเนาะ
มองกล้องเลยจ้ะ
มองกล้อง
พี่เต๋า พี่เต๋า
ครับ ครับ เลิกสัก8 โมงเป็นไรไป
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ไอ้คานใหญ่อ่ะ
มึงยังจะต้องให้กูด่าอีกไปได้แล้ว
ไอ้คานใหญ่แปลว่า
โอ้โหเสียงดังปลื้อปื้อปื้อเลย
อย่ามาขออีกคำหนึ่ง
กูเนี่ย
นะ
อยากจะเสียสติกับคนอย่างมึงจริงๆเลย ไอ้ กับปั๊มโดก
จะไหว
กับปั๊มโดก
ไอ้กระปั๊มโดก
คือ
กระปั๊มโดกคือ
เขาไม่ค่อยกล้าพูดเต็มปากเต็มคำไง
หายจังๆเลย กูไปแล้ว
คนอย่างมึงสภาพไม่น่าอายอะไรแล้วชีวิตเนี่ยในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ามึงแล้ว
ไปแล้วนะกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
ไปซะ
อากาศร้อนนะเนาะ
ทำไม
เหงื่อไหลใครย้อยนะมึงอะ
เอากูก็ต้องมีเหงื่อในกูคนเนาะ
กูไปแล้วอีหับเหม็นอี
มันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเราใช้ไอ้นี่เครื่องระบายอากาศ ได้ ไม่เป็นไร มันพูดอะไรของมันวะ เอาละ สาม
อุ้ย ช่วยด้วย
อ๋อ